มันตัดออกไปแล้วใช่ปะ
อืม
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องตะไลลิชบอยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีเพื่อน ซึ่งใจเย็นมันไม่ต้องต้องเสียใจ กูเข้าใจอารมณ์มันกูเข้าใจกูเข้าใจ ซึ่งพวกผมก็มีครับ แต่ตอนเนี้ย
เขาได้ตายไปแล้ว
เขาได้ตายไปแล้ว
ไม่ตายก็เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ดีๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่ปะ
ใช่
คนที่เราพูดถึงก็คือไอ้วุฒไอ้วุฒไอ้วุฒเพื่อนคนนี้ครับสราวุธเราได้เจอกันเมื่อตอนที่เราเริ่มเข้ามหาลัย ถ้าสำหรับผมวุฒก็เป็นเพื่อนที่เอาไว้กินเหล้าคือผมกินเหล้ากับวุฒบ่อย ส่วนวุฒกับดุ๊ก
<laughs> ทำไมก็ดีวุฒวุฒเป็นเพื่อนที่ดีเขาชอบแบบชอบไปเขาเรียกว่าไงไปอาบน้ำ <laughs> อ๋อเขาร้อนนะ
เขาร้อน เขาร้อน ผ่านช่วงต้นการใช้ชีวิตของวุฒิมาเสร็จ เริ่มเข้าสู่ช่วงเจริญพันธุ์
เขาเรียกว่าช่วงช่วงมีความรัก
อ่า
อ่าช่วงมีความรักผมรู้สึกว่าช่วงนั้นผมไร้ตัวตนมากเลย
อืมทำไมอ่ะ
ก็เวลาผมจะชวนวุฒิไปกินข้าวนะ
อยู่หลังห้องใจเย็น
ผมผมก็จะชวนวุฒิไปกินข้าววุฒิผมยังไม่ทันได้เอ่ยปากชวนเลย
เฮ้ย
วุฒิทำท่านี้กับผมเขาเริ่มเกลียดผมเพื่อนเขาเริ่มเกลียดผมผมผมเสียใจ
วุฒิทำท่าไหนวุฒิ
เขายังไม่รู้เลยว่าผมจะพูดอะไรอ่ะผมเสียใจคุณเคยโดนไหมคุณเคยโดนไหม
โอ้จะเหลือละผมอ่ะก็ดื่มไงพอดื่มอย่างเงี้ยอ่ะเราดื่มเบียร์อะไรเงี้ยมันปวดฉี่เว้ยพอปวดฉี่เราก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อฉี่ไอ้วุฒิกลัวกูกลัวกูไปกวนตอนที่มันกำลังแบบเกี้ยวพาราสีมั้ง
อ๋อ อ๋อท่าเดียวกันเลย
โอ้ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นจราจรเหรอไอ้ห่ามึงโบกจังเลยเนี่ยพอจบเรื่อง in love อย่างว่าครับความรักมีรักก็ต้องมีเลิก
ใช่
กินเหล้า
ใช่ครับ
กินเหล้าคือกินเหล้าแบบ
ใช่ อาทิตย์หนึ่งนี้รู้สึกจะกินประมาณห้าวัน
กินเหมือนมีใครบวชติดติดกันเลยอะ
อืม
กินแบบงานบวชจริงๆคือแบบกินกันเยอะมากแล้วสปอนเซอร์รายใหญ่ครับก็คือคนที่เรากำลังพูดถึง
ใช่ครับผม
นั่นก็คือคุณสราวุธ
สราวุธใช่
ก็คือมันจะเป็นโค้ดลับของของของวุฒิแหละเวลาวุฒิแบบ
เวลาเสียใจ
เสียใจอกหักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เวลามีปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรัก
อ่า
วุฒิก็จะบอกว่าเฮ้ยพวกมึง
รหัสแดง
กูรหัสแดงว่ะ
อ่า
มาเลย
ช่วงแรกๆ
อะไรประมาณนี้
ช่วงแรกๆ พวกเราก็ไม่รู้หรอกว่ารหัสแดงของมันคืออะไรยังไง
ใช่
แต่หลังๆเข้าใจมาว่ารหัสแดงก็คือเราไปกินได้เลยโดยที่เราไม่ต้องออกตังค์สักบาท
ใช่
วุฒิจะเป็นสปอนเซอร์ให้ ซึ่งช่วงนั้นวุฒิน่าจะเริ่มเริ่มเริ่มถ่ายงานแล้ว
ใช่ใช่
เริ่มมีตังค์
ใช่ใช่
<coughs> เริ่มมีตังค์ แต่เงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
ลงขวด
ลงขวดหมดจริงๆ
อืม
บางเดือนวุฒิถ่ายได้แบบเกือบเกือบเป็นเกือบ วุฒิคงเก็บไว้ส่วนหนึ่งแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่วุฒิเอามาเอามาใช้ก็คือกินเหล้า
ใช่
กินเหล้า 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 เปรมนะ ไม่ใช่ไม่เปรม ขอบคุณวุฒิอีกครั้งนะ ผมเปรมมากเลย ผมดีใจมากที่ที่มีคุณเป็นเพื่อน พอวุฒิเรียนจบครับ วุฒิออกรถหนึ่งคัน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ช่วงนั้นแถวปทุมธานีจะรู้จักกับซีวิกสีขาวกระโปรงดำอยู่คันเดียวเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
และนี่คือที่มาของฉายาวุฒิโปงดำ
ใช่ครับผมก็คือหลังจากวันนั้นที่วุฒิออกรถมาได้ประมาณสักสองเดือนประมาณสองเดือนด้วยความที่เมา
อ่ะไม่ดีนะบอกก่อนไว้ก่อนไม่ดีแต่ตอนนั้นมันคือขนองนะครับ
เมาเลยเมา ใช่ ใช่ด้วยความเมากินเสร็จก็กลับบ้านติดไฟแดงอยู่ แล้วคันข้างหน้าเป็นรถขายผักวุฒิก็จอดต่อต่อท้ายอยู่ไปเผลอปล่อยเบรก รถก็เลยไหลไปชน
อ่ะ
ชนรถผัก
ปัก
ปักทำให้วุฒิต้องเปลี่ยนกระโปรงดำ
เป็นกระโปรงดำ
ใช่
แล้วมึงเอาไปทิ้งไว้ที่บ้านกูทำไม
<laughs>
มึงไม่เก็บไว้บ้านมึง มึงเอามาลกบ้านกูเนี่ย What the แล้วมีอยู่แมตช์หนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้ไปด้วยแต่ชื่อเสียงวุฒิเรื่องลือและ ดังกระฉ่อนมาก ในแถวนั้น ก็คือวุฒิไปนั่งดื่มกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ทำให้วุฒิเมา แล้ววุฒิอ่ะดันชอบบริการของร้านนี้ พอวุฒิชอบของบริการของร้านนี้ครับ โอเค ร้านปิด
อืม
วุฒิก็เลยเรียกเด็กเสิร์ฟ วุฒิบอกให้เด็กเสิร์ฟคนนั้นครับ ไปเรียกพนักงานทุกคนของร้านมาที่โต๊ะ แล้ววุฒิทำไงครับ วุฒิก็ควักแบงค์ร้อยให้ทุกคน คนละใบ
ป๋ามาก
คนละใบ คนละใบ เพราะว่าวุฒิชอบขาหมูเยอรมัน วุฒิบอกว่าขาหมูเยอรมันอร่อยมาก
อืม อ๋อ
เออ
ปลาบปลื้ม
ปลาบปลื้ม แล้ววุฒิก็ถามว่าคนไหนเชฟ เขาบอกว่าเชฟอยู่ในครัว ไปตามเชฟมา แล้ววุฒิก็ควักแบงค์ร้อยให้กับเชฟ ที่ทอดขาหมูเยอรมันให้มันกิน มึงนี่
เยี่ยมไหม
เยี่ยม แม้ว่ามึงจะดีจะเหี้ยจะร้ายขนาดไหน พวกกูก็อยู่ แต่ดูทุกวันนี้มึงทำอะไรกับพวกกู มึงทำอะไรกับพวกกู เจริญเจริญเลยสัตว์
นี่แหละนี่แหละครับเพื่อนผม
นี่ยังไม่ได้คุยเรื่องโคโยตี้นะ
อย่าเลยเดี๋ยวบ้านไฟไหม้
<laughs> เพราะฉะนั้น ช่วงนี้มึงต้องมาขอโทษพวกกู ไม่งั้นกูจะแฉมึงเงี้ยไปเรื่อยๆ
ใช่
กูจะมีคลิปอย่างเงี้ยออกมาทุกสัปดาห์แม่งเลย แล้วทำเป็น วุดซี่ story อ่ะเออ
นะเออไล่ไล่เป็น อี พี เลยนะ
เอออี พี อี พี อี พี แล้วจะลงลึกไปแต่ละปีเลยไอ้เหี้ยมึงอะเรื่องเยอะ
อ่าอืมอืมอืมใช่ใช่
แต่ละปีแต่ละปีมึงไปมี เหตุการณ์อะไรในชีวิตกูกู อย่างที่บอกอะ มึงบอกว่าอะไร ถ้ามึงความจำเสื่อม มึงจะเดินมาหาใคร มึงจะเดินมาหาไอ้ดุ๊กแล้วถามว่ากูเคยทำอะไรไปบ้าง นั่นแหละ คือตอนนี้ไอ้ดุ๊กอะอยู่กับกู มันแปรพักมาอยู่กูแล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้นอะมึงอย่าเหือกู เวลากูโทรตามอะมา ไอ้สัตว์